คลิปนี้จะพาไปชมดอกบัวแดง ดอกบัวแดงบานสะพรั่งที่บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ ใครมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬอย่าลืมแวะไปชมนะคะ ดอกบัวแดงบานสะพรั่งสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ บัวแดงเนี่ยจัดเป็นพันไม้น้ำประเภทพืชล้มลุกนะคะ มีลำต้นแล้วก็หัวอยู่ในดินใต้น้ำ ชูก้านใบแล้วก็ดอกขึ้นมาบนผิวน้ำ ใบนี้มีลักษณะกลมกว้างใหญ่ผิวใบเรียบ การขยายพันธุ์บัวแดงเนี่ยเขาบอกว่าโดยการเพาะเมล็ดหรือว่า เราจะแยกกอจากหัวหรือเหง้าก็ได้ สภาพที่เหมาะสมในการปลูกก็ปลูกในดินเหนียวนะคะ ดินนาหรือดินผสมอินทรีย์ เป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก เพราะเป็นพืชเจริญในน้ำ แสงแดดอ่อนจนถึงแดดจัด แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยดอกบัวแดงเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดยโสธรนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าดอกบัวแดงเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดยโสธร บัวแดงเนี่ยบางคนเขานิยมนะคะนำก้านนำก้านบัวแดงเนี่ยมาลอกผิวที่หุ้มออก แล้วก็กินเป็นผักผักสดๆนะคะ จิ้มน้ำพริกหรือเอาไปผัดก็ได้ แกงก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแกงกะทิ แกงส้ม บางคนก็อาจจะเอาไปผัดกับกุ้ง แล้วก็ หรือเอาไปตำตำที่เราเรียกว่าตำไหลบัวนะคะ คล้ายๆที่เราตำส้มตำแต่ใช้ก้านของสายบัวแดงเนี่ยแทน นอกจากนั้นดอกนะคะ ดอกของบัวแดงนะคะ เขาบอกว่ามันมีรสฝาดหอมเย็น มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง แก้ไข้ แก้ร้อนใน ส่วนเมล็ดเนี่ยก็เอาไปคั่วแล้วก็กินเป็นอาหารว่างได้นะคะ ในส่วนของหัวหรือเหง้าซึ่งเป็นลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยเขาบอกว่ามันก็มีรสหอมมันนะคะ มีสรรพคุณในการบำรุงครรภ์ บำรุงธาตุ นอกจากนั้นก็ยังนิยมใช้บัวแดงเนี่ยนะคะ เป็น ดอกไม้ประกอบในพิธีแห่นาคด้วยค่ะ